สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ สามสิบ เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายในลาวพัฒนาในวันนี้นะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะสาวออนก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ในงวดที่ผ่านมากับขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ว่าเอ่องวดที่แล้วนี่หลุดเนาะกับขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ พี่ๆถ้ามีเสียงแทรกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสาวออนให้เด่นไปที่ห้านะคะโค้งสุดท้าย ห้าแล้วก็ หนึ่งนะคะ ฟันห้าในโค้งสุดท้าย ชุดเน้นก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง สี่ห้า แล้วก็ เจ็ดห้านะคะพี่ๆในนามห้านะคะ วันนี้เนาะสาวโอนชอบในนามห้านะคะ ชุดเน้นสำหรับชุดกันก็จะมี ศูนย์สาม หกห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสองนะคะพี่ๆแล้วก็ ห้าศูนย์นะคะ ชุดกันก็จะมีห้าคู่นะคะพี่ๆสำหรับสามตัวนะคะ สองศูนย์สาม สี่เจ็ด สอง ห้าสองหนึ่งนะคะพี่ๆสำหรับชุดจับวินในวันนี้ก็จะมีห้ามีเจ็ด แล้วก็มีหนึ่ง มีสี่นะคะพี่ๆสามารถจับวินกันได้นะคะสำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะในวันนี้เนาะย้ำว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เป็นแค่สูตรคำนวณนะคะสาวโอนก็ไม่รู้ว่าจะมาในตัวไหนนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะพี่ๆว่าชื่นชอบตรงตัวที่สาวโอนให้ไปหรือเปล่าเนาะถ้าไม่ชอบชุดกันชุดเน้นนะคะ ก็แนะนำจับตัวเด่นไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวที่แอดชอบในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมารับชมกันนะคะว่ามีเป็นตัวไหนบ้าง วันนี้นะคะสาวโอนชอบ ห้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าสอง นะคะ ในชุดเน้นแต่ชุดเน้นมีแค่สี่คู่นะคะ อยากให้ตามเนาะ ชุดกันนะคะ หกห้า แล้วก็ ห้าศูนย์ สำหรับชุดสามตัวนะคะ ห้าสองหนึ่ง อย่าลืมจับคู่กันได้นะคะ จับวินกันได้นะคะ แนวทางชุดสี่ตัวนะคะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆทั้งฮานอย แล้วก็หวยลาวพัฒนานะคะ พี่ๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ